สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับกายอัพทูมี Channel ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงฮาโลวีนแล้วนะครับ คลิปนี้พี่กายก็เลยจะมาแชร์เทคนิคการแต่งหน้าฮาโลวีนให้ทุกคนนะครับ ก็คือเผื่อได้เพื่อนๆน้องๆจะได้เอาไปใช้แต่งหน้ากันนะครับ ถ้าใครได้ติดตามพี่กายมาก็คือเมื่อปีที่แล้วพี่กายก็ได้ทำคลิปแต่งหน้าฮาโลวีนแบบง่ายๆให้เพื่อนๆน้องๆไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับการตอบตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็เลยจะมาทำให้อีกนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า ยิ่งพูดไปก็จะยิ่งนานนะครับ ก่อนอื่นเรามา พูดถึงอุปกรณ์เลยก็แล้วกันนะครับ อุปกรณ์ของการแต่งหน้าในคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือ มีนี่ ครีมรองพื้นนะครับ สีดำสีสำหรับทาเพ้นหน้าเนี่ยแหละครับ สีสีเพ้นหน้าเนี่ยนะครับไปหาซื้อได้ตามพวก gift shop อะไรพวกนี้นะครับ มีสีแดงนะครับ แล้วก็สีขาวนะฮะ แล้วก็ ลิปสีแดงนะครับ เนี่ยจะเป็นลิปอะไรก็ได้นะครับ สีแดงนะฮะ นะครับ แล้วก็เออ เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่ทาตานะครับ เป็น palette แบบทาตานะฮะ มีหลายๆสีนิดหนึ่งก็ดี นะครับ แล้วก็ คราวนี้จะอาจจะรู้สึกแปลกนิดนึง <laughs> นี่ครับ ปืนยิงกาวนะฮะ กาวไอซิลิโคนร้อนเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเอามาทำอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าทำยังไง แล้วก็ ถ้าใคร มีเดี๋ยวอันอันนี้ถ้าใครมีเป็น กาวสำหรับติดพวกเอฟเฟกต์นะครับ ก็พวกติดพวก อุปกรณ์ต่างๆ เขาเรียกกาว spirit gum นะครับ หาซื้อได้ตามพวกร้านที่ขายพวกฮาโลวีนเนี่ยน่าจะมีนะครับ หรือถ้า ไม่มีหาซื้อไม่ได้ใช้กาวนี้เลยจ้ะ นี่นะฮะ กาวลาเท็กซ์เนี่ยแหละครับ สามารถใช้แทนได้นะครับ แต่อาจจะแบบว่าติดไม่แน่นเหมือนตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น spirit gum ตัวนี้จะติดแน่นกว่านะครับ เรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเราไป ทำวัสดุที่สำหรับ แต่งเป็นเป็นหน้าผีนะก็แล้วกันนะครับ ก็คือ คลิปนี้พี่กายจะใช้ตัวนี้เป็นวัสดุหลักนะครับ ก็คือ กาวซิลิโคนร้อนเนี่ยนะครับ เวลานั้นปุ๊บพี่กายจะเอาตัวนี้ มา มาเขาเรียกอะไรมายิงไว้ที่ที่ตัวหลังช้อนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยก็แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อุปกรณ์ในการทำก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่ช้อนทานข้าวนี่เลยครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ปืนกาวนะครับนี่ แล้วเราก็ ยิงกาวลงไปบนช้อนนะครับให้เป็นแบบว่า ให้เซตมันต่อกันนะครับ เนี่ยให้เป็นลักษณะแบบว่าเป็น เป็นรูๆแบบนี้นะฮะ สาเหตุที่ต้องทำให้มันเป็นรูๆเพราะว่า เวลาเรามาอ่า ติดเข้าที่ที่หน้าเราเนี่ยครับเราจะได้มองเห็นด้วยนะฮะ แล้วมันก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าเป็นพื้นผิวที่ดูน่าเกลียด นะ ไม่ต้องเน้นความสวยงามนะครับเอาแบบว่าให้น่าเกลียดนะฮะ ให้มันเป็นรูๆแบบนี้ครับเนี่ย นี่นะครับ พอทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะนี่ เห็นไหม แล้วทิ้งไว้ให้เย็นนะครับแล้วก็เดี๋ยวลอกออกมานะฮะ ปล่อยให้เย็น เมื่อทิ้งไว้นะครับแล้วพอเย็นแล้วนะครับเราก็มาแกะเอาตัว กาวซิลิโคนตัวนี้ออกจากช้อนนะครับนี่ นะฮะ นี่นะครับค่อยๆแกะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะขาด นี่ เราก็ได้แล้วนะครับสำหรับ ตัว วัตถุวัตถุดิบสำหรับมาแต่ง หน้าฮาโลวีนนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากแบบว่า มีหลายๆจุดก็ทำหลายๆอันก็ได้นะครับนี่แบบนี้ แล้วเราก็ได้แล้วนะครับกับ วัสดุที่เราจะเอามาทำ เขาเรียกแต่งแต่งเอฟเฟกต์ฮาโลวีนนะครับก็คือตัวนี้เลยอันนี้ได้มาจากการที่เราเอาไปทำเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเอาปืนกาวเนี่ยครับยิงยิงกาวซิลิโคนแท่งเนี่ยใส่หลังช้อนนะครับให้มันเป็นรูปร่างแบบนี้นะฮะนี่ นี่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับนี่เป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยก็แล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวจะช้าไปนะครับเอาเป็นว่ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ เห็นว่ามีประโยชน์ ฝากช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาพี่กายแบบว่าพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปกินอะไรแปลกๆใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันหรือเวลาพี่กายทำเทคนิคแชร์เทคนิคการแต่งหน้าพวกฮาโลวีนอะไรพวกนี้นะครับแต่งหน้าเอฟเฟกต์จะได้ไม่พลาดกันไงครับนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับไป ครับเอาควักกาวออกมานะฮะ นี่คือกาวลาเท็กซ์นะครับ ที่สามารถเอามาแต่งได้ แต่เวลาเราแต่ง มีข้อ ข้อข้อแม้สำคัญคือต้องล้างหน้าให้สะอาดนะครับนี่ เดี๋ยวพี่กายจะทำในส่วนของตรงนี้ก็คือจะใช้ใช้ทำด้านนี้ก่อนนะฮะส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือพี่กายจะใช้ตัวกาวเขาเรียก spirit gum นะครับในการติด นะครับ เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตเอาวางหลบๆไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ สิ่งที่เราต้องมีอีกอย่างคือฟองน้ำนะครับ อันดับแรกคือเราจะต้องดูก่อนว่าเราจะเอาเอาวัสดุตัวนี้ติดตรงไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะติดตรงช่วง ตรงช่วงนี้นะฮะนี่ ตรงนี้ เราก็หรือจะตรงนี้ นะฮะ อืม อ่ะเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับจะได้เห็นชัดๆนะฮะนี่นะครับเราก็ทากาวก่อนนะครับอันดับแรกคือ เราแตะกาวแตะกาวลาเท็กซ์เนี่ยนะครับ นี่แล้วก็ จุ๋มๆ แท็บลงไปที่หน้านะฮะแล้วปล่อยให้แห้งนิดนึง นี่ นี่นะครับคือปล่อยให้เขาแห้งนิดนึงก่อนนะฮะทำไมถึงต้องใช้กาวลาเท็กซ์แตะลงไปก่อนเพราะว่าตัวนี้ มันไม่สามารถติดได้เองนะครับก็คือเราต้องใช้กาวลาเท็กซ์ ในในกรเออเป็นเป็นตัวเป็นตัวยึดกับผิวเรานะครับ นี่ นี่นะฮะก็คือจะแทบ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 ไป นะครับ แต่ตอนนี้คือพี่กายล้างหน้ามาแล้วนะครับก็คือหน้าหน้าจะไม่มีน้ำมันไม่มีการแต่งหน้าอะไรอยู่บนบนผิวหน้านะฮะก็คือเราก็จะใช้ตัวกาวเนี่ยแหละครับ แท็บเข้าไป นะฮะ อ่ะ แล้วก็รอให้เขาแห้งนิดนึงนะครับ รอให้เขาแห้งนิดนึงนะครับแล้วก็ติดตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยถึงขั้นตอนการแต่งแต่งสีต่างๆนะครับอันดับแรกคือเราก็ ติดวัสดุต่างๆเข้าไปก่อนนะฮะเวลาเราจะแต่งหน้าฮาโลวีนพวกนี้เราก็ ทำติดวัสดุพวกนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยตกแต่ง ให้เป็นบาดแผลเป็นรอยแผลหรือเป็นเขาเรียก เป็นหนอนเป็นกระดูกอะไรต่างๆนะครับก็คือใช้ตัวนี้ ทำนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ อันดับแรกคือ <coughs> เราทำตัวนี้ก่อนนะฮะรอให้แห้งพอพอเขาเริ่มจะเหนียวแล้วนะครับเราก็เอาตัวนี้แปะเข้าไปเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ ยึดติดอยู่กับหน้าเราแล้วนะฮะ แล้วเวลาเราติดพวกวัสดุพวกนี้เราต้องพยายามติดตรงที่ บริเวณที่มีการขยับเขยื้อนน้อยนิดหนึ่งนะครับอย่าไปติดตรงช่วงที่ปากขยับขยับนะฮะมันจะหลุดเวลาเรา แต่งแต่งพวกนี้ไปแล้วไปไปงานพวกฮาโลวีนอะไรพวกนี้ไปร่วมงานพอพูดพูดไปอาจจะหลุดนะฮะตอนนี้เราก็ อ่าติดแล้วนะครับนี่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ เทคอันนี้คือเทคนิคในการติดนะฮะที่กายทำให้ดูแล้วนะครับในการใช้กาวลาเท็กซ์ติดตัว ตัววัสดุเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวตัวต่อไปพี่กายจะใช้เป็น spirit gum นะครับตัวนี้ ขออนุญาตเก็บเก็บตัวนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่กายจะติด ตัวที่เหลือที่ทำมานะครับ ตัวที่เหลือเข้าไปบนบนใบหน้านะครับว่าจะทำยังไงต่อนะครับ แต่ก่อนอื่นสิ่งที่พี่กายจะติดก็คือตัวสำคัญคือตรงบริเวณตานะครับถ้าตาเนี่ยเราจะต้องอทาสีดำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตทำตรงนี้ก่อน นะฮะใช้สีดำทาก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเวลา เวลาเราติดตัวนี้เข้าไปมันจะได้ดูมีความรู้สึกว่ามีความลึกเข้าไปนะครับคือจะได้มองไม่เห็นนะฮะ เนี่ยนะฮะเราก็ป้ายเลยบริเวณตานะฮะ ทาให้ดำทาให้ดำไปเลยนะครับ สีที่เราใช้นี่คือสีสำหรับเป็น body paint นะครับทาทาบนร่างกายได้นะครับ เพื่อนๆน้องๆอย่าเอาสีที่เป็นสีวาดเขียนอะไรพวกนี้มาทานะครับมันจะ อาจจะแพ้ได้นะครับ อืม พอเราทาแล้วนะครับทาให้ให้เป็นสีดำดำสนิทเลยนะครับ นี่เมื่อเราทาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัว ต้องรอให้เขาแห้งนิดนึงนะครับ แล้วพอเราอพอตัวสีที่เราทาเนี่ยแห้งแล้วนะครับเราก็ เริ่มเอาตัววัสดุที่เราทำเนี่ยครับที่อีกสองชิ้นเนี่ย ติดเข้าไปนะครับ นี่ทาบลงไปก่อนนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะอ่ะในเมื่อเราได้แล้วนะครับเราก็ใช้ตัว สปริตกัมนะครับเป็นกาวที่สำหรับติดกับวัสดุพวก ตัวยางตัว ลาเทคอะไรทั้งหลายนะครับที่เขาใช้ในการแต่ง แต่งหน้าเอฟเฟกต์นะครับ ทา ทาตรงบริเวณขอบๆนะครับ นี่ ปล่อยสะบัดให้แห้งนิดนึงนะครับแล้วก็ติดเข้าไป กดไว้นิดนึงนะฮะนี่ แล้วพอกาวเขาอยู่ปุ๊บเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ แล้วส่วนที่เหลืออีกอันหนึ่งนะครับเราก็หาจุดที่เราจะแปะ แปะได้เลยนะครับนี่ก็คือตรงนี้นะฮะ เราแปะวัสดุพวกนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยตกแต่งนะฮะ นี่อันนี้เราก็จะติดติดเข้าไปนะครับ นี่ นี่เมื่อเราติดแล้วนะครับติดได้แล้วนะครับขั้นตอนการแต่งหน้าแต่งยังไงนะครับ เราก็ ใช้ตัวนี้ นะครับนี่ก็คือรองพื้นเนี่ยแหละครับรองพื้นทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ หรือถ้าใครมีความรู้สึกว่าอยากอยากให้ได้แบบว่าแผลมากกว่านี้ ก็ทำมาเยอะๆนะครับแล้วก็ติดเข้าไปนะครับหน้าก็จะมีรูๆเต็มเลยนะครับตอนนี้คือพี่กายใช้แค่นี้นะครับแล้วก็ เราก็ใช้รองพื้นนะครับอุ้ย บีบรองพื้นนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวนี้ นะฮะ แท็บ นี่ฮะ วนวนเข้าไปฮะ นะฮะ เวลาเราทาตรงบริเวณตานี่เราต้องหลับตาไว้นะครับไม่ใช่แบบว่าลืมตาไปด้วย <laughs> พอเราลงเสร็จแล้วนะครับเราก็ เริ่มแต่ง แต่งสีสิ่งที่จะต้องทำคืออ่าไล่ เอาสีดำลงตรงบริเวณที่เป็น รูๆนะครับนี่ มันก็คือหลักการของการ ทำแสงเงานั่นแหละครับ ต่อไปเราก็เริ่มแต่งให้มันมีความรู้สึกว่า เป็นรอยช้ำเป็นรอยแผลนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะใส่สีเขียวลงไปก่อนนะครับให้มีความรู้สึกว่า มัน เขียวเขียว นะฮะเนี่ย ลงสีเขียวแล้วใช่ไหมครับเราก็เริ่มลงสี สีแดงหรือสีม่วงนะครับให้มันดูเหมือนเป็นสีช้ำๆนะครับ นี่นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วเราก็จะมาเริ่มในการ ตกแต่ง สีให้ดู สมจริงสมจังมากขึ้นนะครับ นี่นะครับเราก็เอาสีแดงแต้มเข้าไปนะครับ นี่นะครับนะฮะ สีดำ มันจะได้ดู ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วถือว่าใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอย่างนี้เมื่อกาวแห้งแล้วนะครับก็ติดเข้าไปนะครับนี่ติดติดเข้าไปตามนี้เลยนะครับกด ก็จะได้แมงมุม ที่เฝ้ารังรังไข่ของมันนะครับอันนี้เป็นรังแมงมุมนะฮะ แล้วก็ ถ้าเราอยากให้ได้ความ สยดสยองเข้าไปอีกนะครับก็เราก็ใส่เลือดปลอมเข้าไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อก่อนก็แล้วกันนะครับ นะครับเราก็จะได้ ในส่วนของ สีแดง และนี่ก็เป็นถือว่า เสร็จแล้วนะครับกับการแต่งหน้าลุคฮาโลวีน ก่อนแต่งเป็นแบบนี้ และหลังแต่งเป็นแบบนี้ และนี่ก็เป็นลุคของ การแต่งหน้าฮาโลวีนนะครับในลุคของรังแมงมุมนะฮะรังแมงมุมปีศาจนะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับเวลาพี่กาย ทำอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับกับกายอัพทูมี Channel ไปแล้วครับ